สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศมาชมอาคารพาณิชย์กันบ้างค่ะ ในย่านของบางบัวทองนนทบุรีค่ะสำหรับโครงการที่โบจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ คือโครงการวิลล่าคุณาลัยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะที่โบพามาชมกันค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สองหนึ่งเก้าทับหนึ่งเจ็ด ค่ะตำบลบางรักพัฒนาบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้นนะคะ มีทั้งหมดถึง หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นอาคารพาณิชย์นะคะ เป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยก็ดีค่ะ มาชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับโครงการที่เราพามาชมกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าภายในโครงการนะคะ อยู่ติดถนนเมนใหญ่เลยค่ะ และสำหรับภายในโครงการนี้ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ด้านในโครงการค่ะ เป็นโครงการที่มีถนนเมนที่กว้างนะคะ แล้วก็อย่างที่โบบอกไปว่านอกจากเป็นที่อยู่อาศัยแล้ว เหมาะสำหรับเป็นโฮมออฟฟิศมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นยังไง ตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะสำหรับอาคารพาณิชย์นะคะที่เราพามาชมกันค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ต้องบอกว่าข้างในกว้างมากๆค่ะ และที่โบบอกว่าเป็น สี่ ชั้น หรือว่าหลายท่านก็จะสงสัยว่าเอ๊ะมัน สี่ ชั้นเนี่ยมีห้องนอนเยอะขนาดไหน คุณสามารถแบ่งได้นะคะ จะเป็น สาม ชั้นแล้วอีก หนึ่ง ชั้นลอยเอาไว้สามารถรับแขกได้หรือว่าเป็นห้องประชุมก็ได้นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอกับห้องโถงใหญ่ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถเป็นห้องรับรองแขกได้นะคะ หรือว่าวางเป็นโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ได้ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างและลึกมากๆเลย บริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะ จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ มีห้องเก็บของที่ใต้บันได แล้วก็มีทางเชื่อมต่อไปประตูหลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านเรามีการต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เชื่อมต่อกับอีกหนึ่งถนนบริเวณหลังบ้านด้วยค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะขึ้นไปชมกันด้านบนกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ขึ้นมาถึงชั้นสองนะคะ หรือว่าชั้นลอยตรงนี้ค่ะ เราจะเจอกับอีกหนึ่งห้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ ห้องนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบอาคารพาณิชย์ส่วนมากเราจะทำเป็นห้องบัญชี ห้องสัมมนา หรือว่าห้องประชุมก็ได้ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างลึกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ วางโต๊ะทำงานได้เยอะมาก ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นอาคารพาณิชย์แบบคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมุมที่ดีในการที่เราจะมองเห็นลูกค้าเวลาเดินเข้ามาจากตัวบ้านด้วยค่ะ เสร็จจากห้องนี้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันต่อเลยค่ะ พามาชมห้องนอนกันบ้างค่ะ ถ้าเรียกว่าเป็นอาคารพาณิชย์เป็นห้องทำงานได้อย่างดีเลยค่ะ เริ่มต้นจากชั้นสามตรงนี้เลยนะคะ จะเจอกับหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งห้องนี้จะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ จะเป็นห้องที่อยู่ในส่วนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้จะมีหนึ่งห้องน้ำ และก็ห้องนี้ค่ะ จะมีประตูนะคะ ที่เชื่อมต่อออกไปที่ระเบียงได้อีกด้วยค่ะ ชั้นสามนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองห้องนอนค่ะ เราไปชมห้องแรกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้โบจะพาไปชมห้องที่อยู่ในส่วนด้านหลังของบ้านกันบ้างดีกว่า ในส่วนด้านหลังของบ้านห้องจะกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าห้องที่อยู่ด้านหน้านะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะแนวลึกเข้าไปค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะก็จะมีประตูนะคะ เชื่อมต่อกับห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมด้วยอีกหนึ่งห้องค่ะ และก็ห้องอย่างที่บอกว่าพื้นที่จะกว้างกว่านะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานห้องนอนนะคะ ก็เป็นห้องใหญ่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม และก็มีหน้าต่างที่สามารถรับลมจากบริเวณหลังบ้านได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสุดท้ายกันแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับชั้นสุดท้ายที่โบพามาชมกันนะคะ ลักษณะจะเหมือนกับด้านล่างเลยค่ะ ก็คือห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้าน ขนาดห้องเท่ากันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องด้วย ห้องที่อยู่ในส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นห้องที่มีระเบียงนะคะ ส่วนห้องที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ และก็จะมีหน้าต่างที่รับลมจากบริเวณหลังบ้านค่ะ ในแต่ละห้องนอนที่โบพาไปชมกันนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งห้องน้ำของที่นี่ห้องน้ำจะกว้างค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน พร้อมกับมีการแยกพื้นที่การใช้งานที่เป็นส่วนพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้งค่ะ
การเดินทางไปยังวิลล่าคุณาลัย เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวสต์เกต ขับตรงไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวัดลาดปลาดุก ขับตามทางต่อไปอีก สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
และนี่ก็คืออาคารพาณิชย์วิลล่าคุณาลัยในย่านบางบัวทองที่โบพามาชมกันนะคะสำหรับใครที่มองหาค่ะอาคารพาณิชย์ไว้ทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมสถานที่จริงนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ที่นี่เลยค่ะกับทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากอาคารพาณิชย์ที่นี่แล้ว จริงๆโบยังมีอาคารพาณิชย์อีกหลายที่นะคะ เอาเป็นว่าอยากจะไปชมที่ไหน หรือว่า อี พี หน้าอยากจะรู้ว่าพาไปชมที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะ และที่สำคัญอันนี้ฝากไว้เลยนะคะ ใครที่อยากจะได้บริการทางด้านของคำปรึกษา สอบถามเพิ่มเติมได้ และเราก็มีให้บริการฟรีค่ะ พร้อมกับการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ